ชิ้นนี้หน่อย เนี่ยอร่อยเหมือนกัน
เนี่ยนะ อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
เอาให้แต่ไปแล้วกัน อืม
อย่างอร่อย คุณครูใจดี คุณครูมาจากไหน
ค่ะปทุมค่ะ
จากปทุมนะคะเนี่ยคุณครูมาจากปทุมมาสอนลูกศิษย์คนนี้โดยเฉพาะนะคะ
สิกำลังกิน
<laughs> เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ไปนั่ง เดี๋ยวไปทำกันเนาะ โอเคค่ะ ชิ้นนี้หน่อย เนี่ยอร่อยเหมือนกัน
เนี่ยนะ อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
เอาให้แต่ไปแล้วกัน อืม
อย่างอร่อย
มันอย่างเงี้ย
นั่นแหละแหมไม่ต้องนางเอกแล้วค่ะ <laughs> อร่อยไหมอร่อยเนาะอัลมอนด์วันนี้คุณครูจะมาสอน
ลองเมลสอบแล้วรหัส
เริ่มเปิดช่อง YouTube ให้น้องนะคะ น้องจะขายสมุนไพรค่ะ
ได้ค่ะ
น้องจะขายสมุนไพรใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
น้องเตรียมมาด้วยค่ะสินค้าของน้องเลย
มีสองตัวค่ะนี่ไง นี่ค่ะ นี่เป็นสินค้าน้องใหม่ค่ะ
น้องจะมาขายสินค้าตัวนี้ค่ะ ก็เลยให้น้องเปิดช่อง
202ที่ชื่อว่ายายค่ายหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ใช้ ในมาให้เราปกติ ปกติจะใช้แค่ 242 224
อันนี้สีอันนี้เป็นที่เขียนว่ายายค่าย
เออ
อันนี้ในช่องยูทูบเขียนว่ายายค่าย
เอา
แต่ว่า แต่มันก็คือเมล224นะ
เอาเหรอแล้วถ้าเราเปลี่ยน
เขียนชื่อ
ร้าน
จะเอา
เป็นยาอาจจะไม่ออกเป็นยานิคา
สมมติแบบเราอยากดูช่องของตัวเองใช่ไหมคะ ก็ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็เลือกบัญชีไหนก็ได้ค่ะ เราจะใช้บัญชีอื่นในการดูช่องตัวเอง สมมติเป็นอันนี้ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ขึ้นนะคะ
ขอฝากสมุนไพรตัวนี้ด้วยนะคะตาของพี่กุล แล้วก็สมุนไพรตัวนี้กินนาลีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อน
มาถ่ายทำ คุณครู ขายสมุนไพรทำคลิปเยอะค่ะ
เดี๋ยวหนู
ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ตัดต่อมันจะมีที่เรา โหลดเวลาให้พูดช้าได้
ไปไหม เดี๋ยวหนูต้องลองฟัง
ต้องลองฟังดู น้องช่องใหม่นะคะ ชื่อการสมุนไพรนำเที่ยว
การสมุนไพรนำเที่ยวค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
พ่อแม่
ดังไหม
ยังไงคะครูลูกศิษย์สอนง่ายไหมคะ <laughs> ลูกศิษย์ยังไม่เห็นลูกศิษย์ยังคือยังดูนะตอนนี้
ต้องไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องไปเรื่อยๆตอนนี้ถ่ายทำคลิปแรกอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ ตอนนี้เรียนจบแล้ว ลูกศิษย์ ก็พาคุณครู <laughs> มากินข้าว มาเลี้ยงข้าวคุณครูค่ะ
ใช่
วันนี้กินอะไร
ทำไม่ได้ ขอยอดวิวนะคะ หนูมันขาด
ยาโยอิใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคุณครู โอเค สวัสดีค่ะ ช่องแม่จ๋าพาชิล พาเพื่อนๆมา ทานอาหาร นะคะทานด้วยกันนะเพื่อนๆ หนูจิ้ม อ่ะหนูจิ้มเอาเอง
แม่งไข่ดาว
หนูคีบอ่ะ คีบไหมไม่เอาเหรอ
ไม่กินเลย
เอาชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งแม่กลัวกินไม่หมด เอาเลย
คุกกี้ญี่ปุ่น อะไร เอา ไข่ดาวมันก็เหลือให้แบบยกหัวสดเลยเนาะ
พี่ยกเลยเลย
เออเหมือน เก่งใจ ยกหัวสดมาเลยแม่จะผักหลัก
เหลือเลยกินแค่เจ็ด ไม่มีหรอกข้ามผัก
นี่แต่ภาพกด ครับ มันหมูอะไรเนี่ยหมูสไลด์
อับสลายอ่ะลูก
ค่ะ
น้องแฟนอยู่แผนกอะไรอ่ะ
อยู่ HR ค่ะฝ่ายทรัพยากรบุคคล
เราไม่ได้ออฟฟิศเหรอ
มันแบบค่ะ อยู่ออฟฟิศค่ะแต่ว่าดูเรื่องแบบ เออ การเรียนการสอนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ของพนักงานแบบระบบให้พนักงานเข้าไปเรียน
แต่เราไม่ได้เข้าไปดูในแผนกใช่ปะได้เข้าไปดูไหม
ไม่ค่ะในไลน์นั่นเหรอคะ
อืมในร้านที่เขาผลิตอ่ะ
อ๋อไม่ได้ค่ะหนูอยู่ในออฟฟิศออฟฟิศข้างบน
ตัวรอดเนาะ
แมนอยู่
我妈本身会
โลกฟ้า คือทำงานเราอะไม่ได้100%อะไม่ได้แบบว่า100%ไปอยู่แล้วอะยังคือมัน ไม่ได้ขนาดนั้น
เขาแต่ว่าผมไม่สู้
ยังไปยังไม่ถึง80เลย
เขาจะเป็นนู่น ดีกว่าแล้ว
เราพักกันเฮียเราพักกันเก่ง
อื
คืออะไรวะ
ม
แบบ เขามาออกข่าวเขาก็แบบเออคนจะแบบเหนื่อยมากเลย ตั้งหลายปี
แต่ได้จ้าง
พูดถึงของหวานหัวเราะอีกแล้ว
ทำไม
เห็นหนูอ้วนไม่ใช่เห็นหนูอ้วนหนูก็ไม่ได้ชอบไง
ไม่กิน ไม่ได้กินของไว้ตัว ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เรากินแต่เขาก็มา
ที่กินหมดไม่ใช่อะไรหรอกหนูเสียดายเหรอ
ปกติวันหยุดกิน ข้าวก็ประมาณ บ่ายโมงบ่ายสอง
เคยกินไหม
ไม่คือตอนยัง
ไม่ค่อยหิว
อืม
กินเยอะ
วัยรุ่นจะเป็นแบบนั้น
เพื่อ
ช่วง
แล้ววันนั้นผมมาหลับเราไปกินข้าวด้วย
เขาชวนไปกินข้าวเหนียวหมูย่างไม่ซื้อ
พอซื้อรถหายปุ๊บ หม้อก็เปิดบ่ได้
อืม
ตอนนั้น
ไปพักที่หม้อ
อืม
ไม่น่าไปหม้อนะ
แต่ว่า
พักที่หอไปไกล
เยอะมากๆเลย
อืม
ไปก็มูเก่งใจมู
รอคิว
อืม
ตอนนี้เขาล่าสุดเขาก็
ก็เลยซื้อให้ตอนแรกว่าสิบ่ซื้อให้ดอก ไปขอโทษ
ซื้อมาสัน
เออ
งานวันศุกร์งานที่ก่อน
น่าจะได้มอไซค์แล้วไม่ได้เลยเกือบได้มาสัน
ลูกหนูมันจะมาบอกแม่ โตแล้วนะ ไม่ ไม่อันนี้หรอ เดี๋ยวดูพฤติกรรมก่อน โอ้ยโอ้ย
อืม
เออประมาณนี้แหละ เนี่ยก็พอมันสื่อหายเพราะมันก็บ่ซื้อ บางเทื่อเรียนบ่พ้องกันกับหมู่ไงพี่ตุ๋มอืม
อืม แม่น ลองแซวเออลองแซวมัน
เออ
ใช่ ค่าแรง
มันก็สิหัวอยู่แบบ
เออพอไม่อยากได้อะเนาะเห็นเงียบไปอย่างเงี้ย
ฮ่าๆๆอืม
เติมน้ำมันอ่ะ
สิ
นี่ไง ของเพื่อนเขาได้10,000
10,000
ค่าบัตรคูปองน้ำมันเขาเรียกอะไรวะ
อ้ายกับน้องอยู่เรือนเดียวกัน บอกอีหยังวะ
คำสาป
บอก
ค่าคอร
ไม่คุยกัน
ก่อนที่มอเตอร์
เพราะว่ามันจะไปดูใน YouTube
ลบด้วยแล้วเพราะไม่มันเต็ม
เขาบอกว่า
มันบอกอืมทำมันแบบไม่มัน
ใช่ อันนี้ราคาของไทยเซลล์ทุกคนดูนะราคาทุกคนนะทุกคนก็บอกเขาไม่ได้เขาเปิดไม่ได้
โอเค อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆขอลาแต่เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ราคาของมอเตอร์โชว์ทุกคนบอกว่าเขาเปิดไม่ได้เขาทำไม่ได้ทีนี้ก็ทำไม่ได้ ก็เลยทำว่า
ขอบคุณค่ะที่รับชม
มั่นใจเขาผมบอกว่าผมจะซื้อจากผมแล้วแล้วก็เขาก็
บ๊ายบาย